นยเวเันที่4เมษายนพศ2567เดบับฮาเลอร์คอมบุคีเนาะคอมบุคีในอตลห้วยโป่งอำเภอเมืองเวเมืซอนเนาะพาติจามูุป้านาะซักแห่ไตปปปลเลืเลดเดบกกนาเลอร์พติแตบบลเลือดลือเนาะชูเซเบียมฟสพเนาะทายในเต็ลูกเวลาโพลิเลือดเซจีเจตันดีตันดอลเลอร์ยาเซเนาะ เาเลือบเรเนี ja, e, no ่ยเอแตัวลบัตดูแลตะนี้นี่มแต่เลือบเรนี่ยปฏิทินตวเนาะแล้วเรืรมาปฏิทินะภาษีก็มีเลือบเรนตัเลืตดูลเนี่ยมาปะกอเลาเรือากรเนี่ยมกุาคมกูพาพมีนาคมเมษายนพฤษภาคม มิท <test> <tr> ุณายโกะรกะาคมสีหาคนกัญญายโยะตุลาคงกายายโยะผุสิจีกาทวาคมตือเมราปนอัตอรจนโอเลสิเลทีพทีขุลสะ de nya la mi la kho la khu chim chi cha la, lo, la u. U le si le ee, no la bleu dure le ciel en et ninna ten ninno we la de chi khila de, de no. telan no o danisa chinona te adan isa chinmo telan o danisa chi ba ubira ne lu ni na no. ဒေတာဖာလိုက်ပါလေလေလေပတိတီဒိုရယ်နိတဖာလာမွေးกว่าလေလားငောမင်းတူလေလားစီရယ်အောဘူအစာစာအော်ဒါလေအွေအော့တူရလေကေတိုမာကေလေကေမာလေဖာနာလေရလေရလာတူရလေပကောလာဒေါဖာလေဖနူဘူစာဟူရဖိုလီအဒီအဒေါ်နာ แล้วเราตัวเลือกทารเรยเลยตัวเลือกเราไปเราเรียนเนี่ยอบวิวซาตัวนั้นนะก็เกิดแต่เลืก็จะใชเราก็จะจ่ายนี่หมอทาราอีลอแล้วตัวเลือกพราพักเราพักเนี่ยอบวิวซาดิสาเลือกเลยเนี่ยประมาณรูน่ะหมอมันรู้เป็นเลยมาเรื่องคนเร่องบานเนาะทารอีลอแล้วตัวเลืเนยประก็เลยลักษณะ ลัพ so, ี่เนามันก well ็เจอนนะวต่ชีต่ชีคีลาเนย่ลานนี่เสียชีมาด่สัเลปัดดิมุดิลานาเดเต้นอะไรปัดดิลาในข้ามมาอืนทัพูดเลยามีชาตนี้ปัดดิลามาในพ่อบอได้พอกว่า ว่าตำมบูเก้ก็จะยามึงชาตินี้มเรูาันนี้พ่อพาเดินอยาโซมาบูเกก็จะยาถ้าเกโตมึงชาตินี้บาอยู่ลาวันนี้พ่อสวันนี้พ่อพาเดินอกว่ามาบูเกก็ก็จะสอคา มันชาตินีปันตุลามาบูตาก็ข้าก็ขามาบูเยมเดพเลยยาคีลาข้อบาทสุธาบาเกจัทุเกจัยาคีลาข้อบาทเสมูบาเกจยาเกจัทุเนเนเตระปลิพลิอ๋อ เลพลเนอออดาบดอปหมุกพะปาเหลือมาอคือแพคุซูออดาดัตตะลาออโอเดเจนดีเดฮามอซีละคือมอซีรโอดอปซากาโอโอดาละปาซีราปาซีรโอยาปุระคีกาแพคุมาอดันดัตตะลาซือละคือออดิเนเนอูเซดอเดเซเนพนเนมา အိုးတဲ့အမဟာတဇိခောဒီဇာမအချိမကုတိလာ။အိုးရမနာတ္တိရဘုနေအားရဲ့ကျ၊အာနကောမုဏီ၊ဘုနေဩစိကောမုဏီ။အဝတေအမတဒါတဏိညေနေဘုနေအားကျမလမပူရာကအမတေဒီဒေဆလမပူလေတလာ။အိုးဒီဘတေတဲ့အမပူလေပါစေမပူလေပတောချရာစေမပူလေဒါပူရစေ။ Awena udah tinjini dia ada ni ni ni, balai mabula, awak amati salem lo, balai le, dah buat hati tu le biasa. Anak hilab buat tak, bagaimana buat cik cik cak, cikala cik anesinya ikut muniyo, buat buat tak le, lewo apa? Leko apa itu udara, heh, buat udara manusia buat buat tak ke? จะตุ่นเล็ดดารมาเลมุชิญนี่มาเลบัวเปล่าล่ะเห้อมาสซเลยระเคยได้แต่คิดแต่ลต่ช่มัวช่มันน่และมีมันมีจุดต่ำล่ะมาเดงนี้นะวิ่งรอตัดแต่เล่รอเลืตัวอันนี้จะกอนับผัวอัวแต่เดินแห้งวิพัดแต่เลยเด้อแห้วิเวแสับบัวสอนในปูเราก็มีนี่แันตานี้จะตานี่อาจจะ လည်းလည်းကုလီကောဘဖိုလီအားကကျဲတဲ့ပဲဂရင်းတော့တူကဲတော့အပူစကြဲမရမှုချနေတဲ့ကပူရောဘွယ်လာလာကဲမဆိုင်လေလည်းခိုင်အတလောတေဘာမတືပြေရောစနေစလဲဝီရတဲတဲလေလက်တိနတဲနာပူရကျဲကရင်းဘွေဝတဲတဲ့ဟဲဘီဝလီရောကျဲကရင်းမကျတောကြပူးလာတဲ့ဂျက်ကြီးနား เรียกเตลตดดาดาปูจโจเกะกิมาลุมุเชนี่ปะไรบือออปรลลอเฮมะซาเล่ละเคตะลาตีละเชนอพูมิลาตีลานะแทกเวลาดำมาเคียนตะโลเสผัดดุดลาดทิผัดดอนิรคาและก๋วยปะอลืนนี่ละกาดาลอบะราจิตะเฮดอีแบบเลวไดนี่ละกว่าเมปัสสะพูระกา พิมุม่กาโอ้เลยพัดดูขอที่เลือสกอย่างนี้เนี่ยแม้แต่ในเดลิปอนทะเลอ่ะอจจะเห่จะเหนายอะเห่าว่ามาหลอดนี่ปชั่วโมงป็จาวานายเลี้ยมบุมาบ้านนี่แตบุลันตตบานล้อโอ้ตตอโอ้ตัตาเนี่ยตบมเลยซะเจ็มดเนี่ยต่ก็เพี้ยอพี่กินเลี้ยไม้แต่เออหลังเกเล็กแต่ตบบุตันบ้าตากิตกนะสิ่งนี้แรกเวพิมุอแมเนี่ย ལགყვ་ལ་པག་པག་ནེ་མ་སྱོར་སི་ར་ཕུམ ཕུམས་མེན་ལོ་ཅུ་མ་གེ་ཡ་མ་ཐོག་ཐ་སིམེཡ་དེ་དང་ཕོ་ལེ་པོ་ལེ་ནེ་མི་ལ་མ་བུ་ད་ལ་ནོ།

giờ giờ xí nhà đó là à bà mai <laughs> này mắc phải có mù quá mà này có anh xí nhà là kia tệ bà sao không mò mà lắm mà sẽ tệ chú gì ở tại sao không mở sao quả ra tới mùi no chú đấy quả ra bà à tối sẽ sao quẹt lắm mà có mình ní à thì gì gì sẽ đổ sẽ đổ là xí nhà về sát ra không mò này sao không mở, này quả này mà อพาได้เดมาทุกท่มามาเนตเลิกันตาบอตาเกทีนบ่ตบมาปาเตนะอันี้มาลมุดพลอยว่นนี้ปาก็เห้หลานตาลค้าไม่จะ่แค่ว่าต่ราบานยี่หมดเลี้ยงตใเห้หลังตาลค้านจะแซคือ้นไดอาจะมันลมุดพลจะปาใซงหลาหนตาเลแต่โหแต่เราป่ามันโลมุลอยแต่เตเลื่องยาวสิยาววันนี้เสนีเนสมาร์ัพโล อ๋ปานะปานิลเทยกุคิดุกุสูดดกุกาวดนั่นอสานิมาลพลอิแตปสมาร์ทโลลีอ๋อมาโลฟลีอเใช่ปากหล่นตโอเนี่โอชคินเล็กว่าเล็ว่าอ้กุรุดิตปอ๋อละสักสักกุตโตปุนามีเอาแวว่ปาเด้วโอ้โอ้กุคิเในกว่าจะโอ้เล็กว่าต ตัวเดกิตเต้ป่าตัวนั้นนี่แบบป่าลิดซะเค่อนาชอบชมกว่าที่ก็ล้าจะคีจะป่าใส่เลยจะคือเดตตัวปุ่นน้มีตว่าโอ้โอ้เรามโอ้ย่ะเรามดตูลยเรมาลุต่อถ่านเราที่นี่เลยมาสมัยนี้เรามาลุต่อเลยเรานี่ป่าอันเตร์ป่าอือสบ้ามันเลยมาลุ่ต่อละป่าตือเลขาแล้วป่าตือนมนเลยนี่ mà là lá gió nó có mọi cái mà là lá cái mà mình này quen nó có mùi ní chứ tới nửa lấy cúi xu nào phù nó mà từ này quen nó có mùi ní là lấy này à là mà mình chả là ta này quen nó có mùi ní chứ tới này lấy này ta này quen nó có mùi ní chứ tới nửa lấy này อามานมาโก็โล่ในกิเตป่าสึ่ยาไตาเซนพโผลเว้นออฟลอันนั้บมาลบโกเตปาอาร์ทสมารล่พล่ี่เตปไเปออารเลกว่ากูเนียล็กกว่าแต่ว่ากูสิฉดอว่าอะนนนลยีรกูสุด้ขากูสู้ไดนในฉอดนี้่ยฮีร่รักวายด้วยพจลโล่กิเตปได้ละอะเขนสูนี ခွေအက္ခဝနိပ္ခိအပါဒတရဥညဆိမေညာလေမန္တလဝေနမမတုရေနဉတဉတဂုတ္တစန္တဖိတမနေနဟိစုိစနိနာတိစလင်ကုကုသုနေမာလာမုရေနဆိမေညာဇေနာတိနတဘောဒိစလင်ကုဝါနေနဉတခိန္တဘောဇေမေညာဝတ္တောနိနိဘာလေ xí mẹ nhà là chỉ mai với tản là gì nó, tụi bọn nó lười lười tớ ra vì nó tạm lười nó, ở chu mà kẹt thì cứ nó. Ừ, nó thì để nó cái tớ nó, để đi tạm nó để tạm là là.